เพราะที่นี่คือสถานที่ที่ปิดด้วยบีต้องใส่มาสค่ะ อันนี้คือผลงานที่เรามีอยู่ในนะคะ ไม่ใช่ผลงานประกวดค่ะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะ ว้าว
เราก็ ไม่สวยไม่สวย
ดูสิงานนี้ งานนี้ใหญ่มากเลยค่ะ Believe คิว บี สวัสดีค่ะ นี่คือ บี คิว บี นะคะ วันนี้บีจะมาดูงานของ บีลีฟนะคะ
น้องบีลีฟคะงานนี้คืองานอะไรคะ
อันนี้คืองานศิลปะเด็กและเยาวชนแห่งชาติสิบเจ็ด
อ่า
เขาทำเหมือนจริงมากเลยค่ะดูสิยังจะเหมือนนางไห้แล้วอันนี้ต้องอยู่ข้างในนะคะรู้ไหมคะทำไมหนูรู้ว่าเขาอยู่ข้างในเพราะครูหนูบอกค่ะแล้วอันนี้ดูรายละเอียดเขาอาจจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเห็นงานนี้อยู่ข้างในนะคะ ไปกันเลย เพราะที่นี่คือสถานที่ที่ปิดด้วยบีต้องใส่มาสค่ะ นั้นเราไปดูของคนอื่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้บิลลี่ไม่เห็นของตัวเองเลยค่ะ อันนี้คือผลงานที่เรามีอยู่ในนะคะ ไม่ใช่ผลงานประกวดค่ะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะ
ชมทีละเส้น เราก็
ว้าว
ไม่สวยไม่สวย
ดูสิงานนี้ งานนี้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่เลยค่ะงานที่มี
ได้รางวัล
รางวัล ตอนตอนได้รางวัลก็มีเงินด้วยนะคะ อันนี้คืออาจจะเป็นคนอยู่ในพรินเตอร์ หนูคิดว่าอันนี้คือโลกของเรา คือโลกของเรา แล้วอันนี้เป็นผู้หญ้าดอกไม้ อันนี้อาจจะเป็นมังกรที่จะทำร้ายโลก โอ้นี่ของหนู แล้วนี่เลยค่ะเป็นผลงานของหนูนะคะ แล้วหนูตั้งเขาชื่อบ้านใส่ลุงค่ะ รู้ไหมคะคะหนูตั้งเขาชื่อบ้านใส่ลุงเพราะว่าหนูชอบใส่ลุงแล้ว หนูก็ให้เขาเป็นรั้วใส่ลุงค่ะ นี่เลยค่ะที่หนูโดนกระดาษบาดเพราะว่าหนูพับไปพับมาก็โดนกระดาษบาดเลยค่ะ แล้วอันนี้กาวมันไม่ค่อยดีนะคะ ที่หนูติดมันจะไม่ได้เรียบร้อยมากเพราะหนูทำเองค่ะ แล้วก็อันนี้หนูต้องตัดกับคัตเตอร์ด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นหนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เตียงหนูผ้าห่มกับหมอนแล้วอันนี้ก็เป็นที่ดื่มน้ำค่ะอันนี้ก็เป็นแชมพูหรืออะไรก็ได้แล้วอันนี้ก็เป็นก๊อกน้ำเอาไว้ฉีดน้ำแล้วอันนี้เป็นอันที่ ที่เหลือที่หนูพับไว้แล้วอันนี้ก็เป็น balcony ค่ะที่วางอาหารแล้วอันนี้เป็น table cloth เป็นเก้าอี้แล้วก็อันนี้ปกติมันมี diamond ด้วยแต่มันหายไปแล้วแล้วอันนี้ก็เป็นถังขยะค่ะป๊าป๊าบอกว่าจะไปเปลี่ยนรั้วบ้านหนูบอกว่าหนูอยากให้มันเป็นสายรุ้งได้ไหมคะป๊าป๊าบอกไม่ได้ก็เลยหนูไม่ได้เป็นรั้วสายรุ้งค่ะ
ทำไมเบลลี่มีคอนเซ็ปต์ที่จะมาทำบ้านสายรุ้งนะคะ
เพราะว่าบีชอบใส่รุ้งค่ะแล้วตอนหนูจะเปลี่ยนรั้วบ้านป๊าป๊าบอกว่าไม่ได้ใส่รุ้งสีนั้นไม่ได้มันจะดูเหมือนเด็กๆเกิน
ก็เลยเวลามีโอกาสแล้วเบลลี่จะทำสายรุ้งออกมา
ใช่
ถึงแม้ว่าไม่ใช่อยู่ที่บ้านหลวงของเรา แต่ว่ามีผลงานเบลลี่ที่มีบ้านสายรุ้ง
ใช่ค่ะ
อืมสายรุ้งมีกี่สีสีคะ
สายรุ้งมีเจ็ดสีค่ะแต่ว่าหนูทำแปดสีเพราะว่าอันนี้มันเกินแล้วอันนี้มันใหญ่เกินแผ่นนี้มันใหญ่เกิน
อ๋อ แล้วเวลาบริมาทำอย่างนี้มันไม่เห็นว่าบริโดนบาดบริเจ็บบริง่วงบริเหนื่อยทำไมบริยังอดทนคะ
ใช่เพราะว่าหนูทำอยู่ เพราะว่าหนูอยากมาประกวดค่ะแล้วอันนี้จะเป็นครั้งแรก
สำหรับโปรเจกต์นี้แล้วบริคิดว่าบริเรียนรู้อะไรบ้าง
นี่เรียนรู้ว่า
หนึ่งเราต้องพยายามเวลาเราทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สองเราเราทำง่วงห้าห้าง่วงก็พักก็พักก่อนแล้วก็ค่อยทำต่อ
อ๋อความอดทน
ใช่
แล้วอะไรบ้าง
คือ planning ค่ะ
อ่าต้องมี planning ที่ดีๆ
บีลีฟดีใจมากเลยนะคะที่บีได้เอาผลงานมาประกวดนะคะแล้วบีจะทำดีกว่านี้ปีหน้านะคะบีจะได้ชนะนะคะถ้าบีทำดีกว่านี้แต่ถึงแม้ว่าบีไม่ได้รางวัลบีก็ได้มาประกวดบีก็ภูมิใจแล้วค่ะปีนี้บีไม่ได้ชนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะถ้าเพื่อนๆมีความพยายามแล้วจะทำสำเร็จนะคะวันนี้บีต้องขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบาย
ฮัลโหล สวัสดีเจ้าเด็กเด้อครูปุ้ยเอง รู้ตัวไหมว่าหนูอะ พลังงานเยอะมาก ซึ่งมันดีนะ มันดี พลังงานในที่นี้คือพลังความ ตั้งใจ พลังในความสนุกสนานที่จะเรียนรู้ในด้านศิลปะ แรกๆหนูมาทำงานศิลปะได้ไม่ถึง ยี่สิบ นาที แล้วก็จะวิ่งไปวิ่งมา ครูก็นึกว่าหนูมาสวนสนุก พอตั๊กก็แอบปวดหัว ฝากด้วยนะครูปุ้ย ในใจครูปุ้ยก็แอบคิดนะว่า เออ ครูจะไหวไหมเนาะกับไอเด็กคนนี้ และหลังจากนั้นเราก็ร่วมทำงานด้วยกันมาก็นานนะสามถึง สี่ปี จนมาถึงตอนที่ครูเริ่มชวนหนูมาแสดงกิจกรรมศิลปกรรมเด็กแห่งชาติครั้งที่สิบเจ็ดนี้ ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทุ่มเทจัดสรรเวลาในการทำงานเป็นเดือนๆเลยนะ ชิ้นนี้ครูก็เริ่มเห็นตั้งใจดีมาก จนถึงวันประกาศผล มีชื่อหนู ในเริ่มแสดงศิลปกรรมเด็กแห่งชาตินี้ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของหนูด้วยที่ได้ร่วมแสดงดีเจ๋ง สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะบอกมากมาย แค่ให้หนูสนุกในแบบของหนู มีพลังงานที่ดีในการทำงาน เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับศิลปะไปเท่านั้นดีอยู่แล้ว อ๋อ เดี๋ยวเราแอบมากินหมูทอดกันอีกนะ ไป
Believe QB.